ไปทริปความรักปี 2525 ไป go to เชียงใหม่ เดี๋ยวไปไหนรู้กันครับ ลุย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง talon talon camp นะครับ EP นี้จะเป็น EP ที่ 34 นะครับ เราจะแบ่งEP แบ่งออกเป็น 2 EP นะครับ เพราะว่าเราจะไปด้วยกัน 2 ที่กันนะฮะ ก็คือดอยหลวงเชียงดาวนะครับ กับอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยจังหวัดเชียงใหม่นะครับช่วงเวลาที่เราไปนี่ก็คือช่วงประมาณต้นเดือนมกรานะครับ ต้นเดือนมกรานะครับ ประมาณวันที่ 10 นะครับ 10 มกรานะครับติดตามชมกันนะครับผมครับการเดินทางนะฮะเราก็จะเข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ แล้วก็เลี้ยวขวานะฮะออกไปทางอำเภอแม่แจ่มมุ่งหน้าไปทางแม่แจ่มนะครับ เสร็จแล้วก็จะออกไปที่เส้นทางของอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ระยะทางที่ออกมาจากตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยออกมาไปเชียงดาวนะฮะเราจะมุ่งหน้าเข้าไปสู่เกษตรที่สูงสันป่าเกี๊ยะนะครับผมสถานีใจเกษตรที่สูงสันป่าเกี๊ยะขอโทษนะครับพูดผิด <laughs> อยู่ที่อำเภอเชียงดาวนั่นแหละครับระยะทางก็จากเชียงใหม่ไปก็ประมาณ 140 กิโลนะครับ
Thinking about you, thinking about me, thinking about us and what we could have been. Thinking about you, thinking about me, thinking about us and what we could have been. Thinking about you, thinking about me, thinking about us and what we could have been. Thinking about you, thinking about me, thinking about us and what we could have been.
ที่ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเชียงดาวนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ ขึ้นไป สันป่าเกี๊ยะนะฮะ
Thinking about you, thinking about me, thinking about us and what we could have been. Thinking about you, thinking about me, thinking about us and what we could have been. Thinking about you, thinking about me, thinking about us and what we could have been. Thinking about you, thinking about me, thinking about us and what we could have been.
เห็นแล้ว
Thinking about you, thinking about me, thinking about us and what we could have been. Thinking about you, thinking about me, thinking about us and what we could have been. Thinking about you, thinking about me, thinking about us and what we could have been.
นี่นะครับ
Thinking about you,
ดอยหลวง
thinking about me, thinking about us and what we could have been.
ดอยหลวงเชียงดาว พอขึ้นมาอากาศก็เย็นเลยนะครับ บรรยากาศ ดีครับ ไป กางเต็นท์ข้างบนครับ
ที่ไหนครับ
เขาเรียกว่าอะไรศูนย์วิจัยมั้ง
เราศูนย์วิจัยก็ลงชื่อแล้วก็ขึ้นไปได้เลยครับ
อ๋อ อันนี้อุทยานอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นเขตรักษาพันธุ์ครับ
สังกัดมีตาประทับไหม
มีครับผม
เอ้ย เก็บก่อนครับเก็บก่อนทั้งนั้นนะ อ๋อไอเชียงดาวใช่ไหมครับ
ครับผมมันจะมีอยู่ใน นี่ครับ บันทึกความทรงจำครับ
ลงตรงนี้เลยนะ
มันคน
โอ้โห เกือบไปแล้ว
ตรงนี้ครับ
<laughs> โทษทีครับ
อันนี้ไปทางสปอีกของหมู่บ้านครับอันนี้ไปทางศูนย์เกษตรครับ
อ๋อ คือผมขึ้นทางถูกใช่ไหม
ถูกครับ
<laughs>
ถ้าไปถึงแยกนี่แล้วก็ไปนี่แหละครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ
อ๋อโอเคครับผม
ม.4 ครับ
โอ้สวยครับสวย ลายเซ็นเจ้าหน้าที่นะครับ รู้สึกว่าทาง เจ้าหน้าที่นะครับ ชาวบ้านเนี่ยเขา เกตถนนใหม่นะฮะคือปรับถนนแบบ ปรับแบบเรียบเลยนะครับ ปรับเรียบ ก็เรียบเท่าที่จะเรียบได้นั่นนะฮะ มันเป็นทาง มันเป็นทางดินนะครับ ซึ่ง คนที่มาก่อนหน้านี้น่าจะไม่ เรียบอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ ขี่สบายครับขับขึ้นสบาย เส้นทางก็จะเป็นเส้นทางดินสลับกับเส้นทางคอนกรีตนะฮะ จุด ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 25 องศาครับ ไม่อยากจะคิดเลยคืนนี้มันจะเท่าไหร่วะเนี่ย ไปกันต่อครับ ถูกวิชีน ปิดนะครับวันนี้ สวย
กับ สถานีวิจัยเกษตรที่ศูนย์สันป่าเกี๊ยะนะครับ วันที่ผมมาเนี่ยก็คือว่า มัน หมอกมันจะฟุ้งนะครับ ก็คือภาพบรรยากาศที่เราไม่เห็น วิวของดอยหลวง เชียงดาวได้ชัดเจนนะฮะก็คือมันจะเป็นขมุกขมัวนะครับ มัน สภาพอากาศมันไม่ค่อยโปร่งนะครับด้วยความที่อากาศมันเย็นหนาว แล้วก็มีหมอกฟุ้งกระจายเพราะว่ามีลมนะครับ ก็เลยทำให้บดบังทัศนียภาพไปนะครับ
อาหารเย็นครับ กินง่ายๆข้าวเซเว่นซุปกิมจิ กับวิวดอยหลวง เก้งกวางช้างม้าไม่มีดอก มีแต่ไก่ป่านี่แหละ หายไปสักตัวเจ้าหน้าที่ก็จะรู้ไหมเนี่ย ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 17 องศานะครับ ต้องใช้เตาแก๊ส ผิงไฟ ใส่เสื้อ3ชั้นแล้วตอนนี้
ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 17 องศานะครับ 2 ทุ่ม ใส่เสื้อ3ชั้นละ ต้องเอาตัวแก๊สมาจุด วันนี้วันธรรมดานะวันพุธ แต่ คน เต็นท์ค่อนข้างจะที่จะเยอะนะครับคนมาแคมป์เยอะ ศูนย์วิจัยเกษตร ที่สูงนะครับสันป่าเกีย หนาว หนาวครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้ไปดูตอนเช้ากันดีกว่า วันนี้แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ
ครับก็
สวัสดีตอนเช้า
สำหรับบรรยากาศตอนเช้านะฮะก็ มัน เป็น เขาเรียกว่าหมอกมันฟุ้งนะครับด้วยที่มันมีลมนะครับมันมีลมหมอกฟุ้งเลย วันนี้ก็เลย แห้วไม่เห็น วิวดอยหลวงเชียงดาวอย่างชัดเจนนะครับ ก็ <coughs> เดี๋ยว เรา จะต้องออกจากที่นี่นะครับเดี๋ยวสัก
หนาวดีจังเลย
สายก็จะเก็บของนะครับเก็บของเพื่อที่จะเดินทางไปที่
หนาวทะลุผ้าห่มเลย
อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยต่อนะครับ ก็ติดตามดูกันในEP ถัดไปแล้วกันนะครับ ก็ผมจะตัดต่อไว้2 EP นะครับ
หนาวนะครับ บริเวณบ้านพัก
วันนี้มาจะ ออกจะเฟียวๆนิดนึง <laughs> ลมแรง นู่นดอยหลวง มี แต่ว่าที่ทางก็แต่เมื่อวานก็มันหมอกฟุ้งก็เลยมองไม่เห็น วิวชัดมากครับ เดี๋ยว เก็บเต็นท์ครับแล้วไปต่อที่ดอยปุยนะครับ ไปดูวิวดาวดินดีกว่า ไปครับ กลับ เดินทางต่อดอยปุย เรามาจากบุรีรัมย์นะครับ ขี่โลเป็นเพื่อน